วิธีเปลี่ยนธีมคีย์บอร์ดในมือถือ Samsung ใครอยากเปลี่ยนให้สไตล์น่ารักขึ้นทำตามปิมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่คีย์บอร์ดก่อนค่ะ เราปิมจะเลือกเป็นแอป ไลน์ นะคะ คีย์บอร์ดของเราก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ของบางคนก็จะขึ้นแบบจานสีแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีให้กดที่ปุ่มฟันเฟืองค่ะ จากนั้นกดไปที่ธีม แล้วพ่อพ่อแม่ก็เลือกเลือกดูได้เลยว่าชอบธีมแบบไหน ปิมจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ พ่อพ่อแม่ก็เลือกได้ว่าจะให้มีขอบปุ่มไหมหรือไม่มี ถ้าเลือกแบบที่ชอบได้แล้วให้กดใช้ แล้วก็กดกลับที่ปุ่มนี้ค่ะ แค่นี้แป้นพิมพ์ของพ่อพ่อแม่ก็จะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ หรือถ้าใครอยากตั้งเป็นภาพอื่นก็สามารถกดได้เหมือนกัน แค่กดที่ปุ่มบวกตรงนี้ แล้วเราก็เลือกรูปที่เราต้องการได้เลยค่ะ เราก็สามารถปรับขนาดตามที่ต้องการได้เลย แล้วกดถัดไป พ่อพ่อแม่ก็สามารถปรับความสว่างของแป้นพิมพ์ได้ แล้วกดเสร็จสิ้น แล้วกดใช้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แค่นี้คีย์บอร์ดของพ่อแม่ก็จะสวยไม่ซ้ำใครแล้วค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ